วันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียนครับ
ก็ไม่ไปโรงเรียนไงนะ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ไปโรงเรียน
ไม่สบายหรือว่าอะไรครับ มีเหตุผลอะไรที่ไม่ไปโรงเรียน
มี มีเหตุผล ไม่สบาย
อ๋อไม่สบาย งั้นปันปันจะร้องเพลงอะไรให้แม่พิงฟังนะ
ร้องเพลงคู่กัน
ร้องยังไงคู่กันอ่ะไหนลองร้องสิ
ขอโทษกับฉัน ขอคุณสร้างกันกันไว้
อุ้ยอันนั้นมันคู่กรรมเพลงพี่ปอนเอาเพลงนี้ดีกว่า เชือกวิเศษร้องได้ปะ
ร้อง
อ่าเดี๋ยวแม่พิงจะพาร้องนะหนึ่งสองสาม พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลา
มารักกัน
ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกันจะชัดหน่อย บอกอะไรกับฉันมากมาย ความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทางเป็นอย่างเดิม
พอไอเธอมีเจ็บลูกเล่าไว้นิ้วรักไม่หายคุกไม่แห่ตัวยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งเยอะแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว
เมื่อรักมันทำให้เธอ
รถ
ฟื้นไปมันก็เท่านั้น
แต่ฉันมันทำให้คุณปวดหลังก็พูดกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน แต่ยังไม่คอยจะโชคดี ไม่ต้องสน อยู่ตรงนี้ให้เธอละมาน
เย้
ไม่เลย
อะไรอีก
อะไรอีกนะ
ไม่ว่ารักฉันต้องลำลา ไม่ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เธอที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มเกินพอ
รักมันทำให้เธอ
ฟื้นไปมันก็เท่านั้น
ว่าฉันมันทำให้เธอ โกรธ
ตกลงมันจะจบไหม
ยังไม่จบ
ยังไม่จบนะแต่ว่าลูกเก่งมากนะ ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้นิ้วรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่ง
ยื้อแค่ไหน
ยิ่งเห็นแก่ตัว
ไม่รักมันทำให้เธอกู
เอาชัด
วุ่นไปมันก็เท่านั้น
ๆอืม
ก็ช้ามันทำให้เธอกูดัน
ก็พอกันที
วันนี้เราเดินไปจุดเราฝัน
ก็อย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ให้ทรมาน เย้ จบยัง ขอบคุณครับก่อนถ้าจบแล้ว
ขอบคุณครับ
ไหนยิ้มสิ สมายอันน่า เก่งจังเลยปันปันเนี่ย